ลูกมาก ห่วงน้องปายมาก
จะบอกจะจะบอกจะ
นุกก็ต้องผ่านด่านตัวนั้นไปให้ได้ก่อนนะถึง
จะบอกเขาว่าจะบอกเขาว่ามีแต่แม่คนเดียวเท่านั้นที่บอกว่าเออคุยได้อะไรได้ไงนอกนั้นไม่ได้หมดเลยตอนนี้ถูกถูกแอนตี้
แม่
เลยพรุ่งนี้จะออกจากบ้าน
แม่แม่กับป้าก้อยแม่กับป้าก้อยไม่มีปัญหานะลูกนุก
ประชด
แต่ว่าป้าที่อยู่อันอันอันหมอวิชาการแพทย์นั้นถ้าทางตัวนั้นจะมีปัญหาอยู่ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าก้อยเคลียร์ให้
เคลียร์เคลียร์ขังรวม
ขังรวม
เคลียร์ขังรวม
จักสิวางไดซุ่มแม่เฒ่าซุ่มนี่มักลูกเขยแม่จักสิวางไดเนาะ เรามีปัญหาเบิ่งเสร็จแล้ว ป้าน้อยอ่ะเรามีปัญหาเบิ่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวค่อยสิจัดการให้ลาบเป็นหนากองเลยเนาะ เฮ้ยมันแม่แม่เพิ่นอืมเพิ่นว่า แม่เฒ่านกเด้อ ที่แม่เฒ่านกจังไดก็สิเอาใจใจซอยเต็มที่ พอพอสมจิตกับแม่ยังก่อนแม่ในหน่วย ติดตามอยู่ติดตามเบิ่งเพิ่นอยู่ น้ำสืบน้ำหยังอยู่ อาจสิ
ปาดติโถ
ค่อย
นำสืบว่าซะ
เอาค่อยนี่นะค่อยค่อยค่อยน้ำสืบอยู่
มาเป็นตะยานแต่นำสืบเพิ่นว่าโอ้ย
เข้าข้างเพิ่นหมดนั่นล่ะค่อยนะ
บ่ไหวบ่ไหวแล้วนำสืบขนาดนั้น
เฮ็ดจังไดเนาะก็มักเขาแล้ว มักเขาแล้วก็ต้องสืบเขาตัว
อืม
อืม
นี่อึกอึกอึกวันนี้ข้างเลยแม่เริ่มต้นต้น
อืมป้าแม่เบนแม่เบนเขาก็ เขาก็คิดเหมือนป้าก้อยเนี่ยเพียงแต่เขาไม่พูดออกมาเป็นคำพูดเพราะว่าเขาเขาอยู่ในสถานะที่
ไหว
หวานอมขมกลืน
สุกหลังใส่จักบาทแน่นะ ละแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี ตอนนี้เพิ่นอยู่ไส กามเทพบอกที สุกใส่กันคือจังไก่ตีโลดได้บ่อยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบู